เคก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้า Bobak นะฮะ Bobak ร่างนี้นะครับ ก็จะเป็นร่าง OG นะครับผม นี่เลย มันจะมี2ร่างนะครับ ร่างนี้ก็คือได้จากการใส่โค้ดนะครับ ซึ่งจากการใส่โค้ดนะครับ ถ้า EVO ก็จะเป็นร่างนี้เลย buff นะครับ EVO ไปเลย นี่คือสำหรับคนที่ใส่โค้ดนะครับ ก็จะกลายเป็นร่างนี้เลย นี้แตกต่างกันที่สีนะฮะร่างนี้เป็นร่างทองนะฮะ damage แรง3เท่านะครับ ไม่ใช่ครับพูดเลยนะมาใน map แล้วนะฮะผมก็จะทำการสตาร์ทวางเลย ค่าวางถูกมากครับผม เริ่มต้นเกมได้แบบ easy เลย ค่าวางแค่550นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มอน damage ไอ้มอนเลือด5อีก300ล้าน หรือว่า Bobak บวก damage 400%โอเค เรามาดู passive กันดีกว่า passive แรกนะครับ Bobak เนี่ย มันจะตีเรื่องของไอ้เนี่ยครับ สายฟ้าแรงขึ้น 0.2 เท่า แล้วก็อะไรอะคือถ้ามันติดสถานะเนี่ย มันจะรับ damage แรงขึ้นอีก 41% 41%นะฮะเรียกว่าไงคือแบบถ้าสมมุติทุกคนแบบวางตัวอื่นที่เป็นตัว damage อย่างเช่นโกคูหรือว่าจะเป็นอิตาโรริถ้าวางอยู่ในระยะของ Bobak นะครับ passive ที่บวก damage 400%จะหายไปทันทีครับ damage จะลดลงเลยก็คือตัวนี้เป็นตัวสำหรับมือใหม่มากๆ คือในทีมมีแค่3ตัวครับ ก็คือ Bobak บูมาแล้วก็ไอดอลนะครับ รับจบครับผม3ตัวนี้มือใหม่ไปได้น่าจะทุกโหมดเลยแหละ หมายถึงคอนเทนต์สำหรับมือใหม่นะขอกด buff หน่อยเอากด buff ไม่ได้ดีกว่าลืม10เอาต่อมาครับผม Critical Stick นี่น่าจะประมาณว่า ผมเดานะ ผมก็ไม่เก่งอังกฤษเท่าไหร่ แต่ผมว่าถ้าตีติดคิมันจะติด burn แล้วก็ติดเลือดไหล ใช่ ผมว่าใช่ ก็คือต้องเล่น skill tree ที่เป็นสายคีนะครับ ผมว่ามันน่าจะตีติดสถานะอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่อันนี้ก็คือ enemy ที่ก็คือมอนที่โดนฆ่าจาก Bobak นะครับ ก็จะได้เงินเพิ่มขึ้น 200% เอาเป็นว่ามีความคิดเห็นอย่างไร ก็พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ตัวถัดๆไปผมก็จะทำคลิปรีวิวอีกสำหรับ Bobak ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เพราะดูเหมือนมันตีไม่ไหวหรือเปล่า skill กดไม่ได้เอาแย่ละเฮ้ยสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วผม บ๊ายบายครับ